สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Sandbox Channel ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับในเกม Tails of Iron ตอนนี้ถูกกบมาบุกโจมตีในลานประลองนะครับแล้วก็แล้วก็จัดการกับประชาชน จัดการกับพระราชาที่เป็นพ่อของเราด้วยนะครับแต่ว่า
The prince woke this time from a dream of blood and frog spawn,
เหมือนเราจะรอดมา ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อเลยครับว่าจะเป็นยังไงและเราก็ได้ตื่นขึ้นมา
finding he had neither a crown, nor a kingdom,
หลังจากที่
nor a father.
ถูกกบเข้ามาบุกนะครับ เราก็จะเห็นเศษซากจากการต่อสู้นะ เจออาวุธครับเก็บดาบมาก่อน ดาบพังๆก็ยังดีกว่าไม่มีใช้นะครับ ผมว่าเราลองเดินกลับไปที่ปราสาทดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
He needed a place to recover, somewhere to make a plan.
โอ้ตรงนี้ก็มีคนนอนอยู่กันเพียบเลยนะเราก็เซฟก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็เจอไอเทมที่ช่วยเอาไว้เหมือนฟื้นพลังชีวิตได้นะครับ โอ้ด้านนี้มีกบอยู่นะดักดักรอเราอยู่ด้วย ทำยังไงดี โอ้ฝั่งนั้นก็มีกบวิ่งตามอีกตัวหนึ่งครับ อืมผมว่าเราต้องเราต้องรีบไปแล้วล่ะ ตรงนี้มีร่างไม้ต้องฟันทิ้งก่อน โอเค เหมือนเราจะเข้ามาใน ท่อน้ำใต้ดิน เจอแมลงด้วยครับต้องจัดการ แล้วก็เจอไอเทมหลายอย่างเลย อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นผ้าคาดหัวนะครับเพิ่มพลังป้องกัน เซฟอีกครั้งหนึ่ง เซฟซ้ำสองครับกลัวพลาด โอเคเราเราเดินลงไปข้างล่างก่อนนะครับผมว่าน่าจะเจออะไรสักอย่าง มีหนอนโอ้โหตัวนี้ ตายยากด้วยครับ อีกครั้งหนึ่งฟันซ้ำอีกเรียบร้อย พวกแมลงพวกนี้เหมือนจะช่วยเพิ่มแบบ น้ำยาที่เอาไว้เพิ่มพลังชีวิตนะครับ ในพวกโถอะไรก็มีไอเทมเราต้องเก็บให้หมดนะ เหมือนเจอโครงกระดูกนะครับโครงกระดูก แล้วเราก็ได้กุญแจมานะครับ ตรงนี้ไปต่อไม่ได้แล้วนะ ผมว่าเราต้องกลับขึ้นไปข้างบน เจอรากไม้อีกครับต้องจัดการให้หมด รากไม้โอเค เจอน้ำยา เพิ่มพลังชีวิตนะ แล้วก็รากไม้เยอะมากครับ หนามาก จัดการให้หมดเรียบร้อย เราก็ออกมาตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าก็ยังมี กบที่คอยเฝ้าไว้ เราต้องรีบวิ่งหนีขึ้นไป เรามีโล่ครับ เรายังป้องกันได้เรามีโล่ เราเข้ามาในตัวปราสาทแล้วนะครับมีทหารของเราโอ้โห โหดร้ายมากครับมันยิงทหารของเราทิ้งเลยนะ เพราะฉะนั้นผมว่าต้องจัดการกบพวกนี้ให้ได้ กบธนูไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ เราอาวุธระยะประชิดได้เปรียบ แต่ไอตัวถือค้อนนี่สิ นี่จัดการไปหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง เรามีโล่เราป้องกันได้ เรามีโล่ นี่เรามีดาบครับ ดาบฟัน เรียบร้อยครับโอ้ ทหารของเราบอกว่ามีกบบุกเข้าไปในปราสาทนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าในปราสาทจะมีอะไร อาจจะต้องได้สู้อีกครั้งหนึ่ง ข้างนอกนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เก็บไอเทม โหเพียบเลยครับ ทางทหาร หนูของเรานะแล้วก็ ทั้งพวกโจรที่เป็นทั้งพวกกบที่เข้ามาบุก ก็จัดการ เพียบเลยนะครับ
Not content with killing the king, the frog horde had torn down his throne room,
ไม่รู้ เหตุผลเลยนะครับที่ว่า
leaving behind little more than smoldering rubble
เพราะอะไรทำไม
and the bodies of his kin,
พวกกบถึงมาบุกเราถึงปราสาทและทำลาย
dead and defiled. Reggie had never seen such evil,
ทำลายพวก
nor felt such rage.
หนูของเราแล้วก็จัดการคนไปหมดเลยนะครับ โหตอนนี้เราเจอสามตัวเลยนะธนูยิงเสียสอง จัดการตัวข้างล่างก่อนครับ นี่เรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่ง โอ้โหโอ้โหไวมากครับ ตัวนี้ใช้หอกนะโอ้โหยังโดนตัวบนยิงด้วยครับ เริ่ม เริ่มหูอื้อแล้ว นี่นี่ ใช้ความเร็วครับเราเร็วกว่าได้เปรียบ นี่แล้วก็มีโล่ด้วย โอเคครับตัวข้างบนลงมาแล้วนะน่าจะตัวสุดท้ายแล้วครับ นี่เรามีโล่ โอ้มันมีมีดเหมือนกันครับ แต่เราก็ต้องต่อสู้ ต้องสู้ให้ได้ โอ้โดนยิงเต็มๆเลย หูอื้อ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับกลับมาจุดเซฟนะ เหมือนเราจะใจร้อนเกินไปเดี๋ยวเราต้อง ค่อยๆสู้ครับต้องระมัดระวังให้มากกว่าเดิมนะ โอเคจัดการตัวล่างก่อน เรียบร้อยครับ แล้วก็ต้องระวังธนูด้านบน โอเค นี่ โหโดนเต็มๆเลยครับ นี่สู้ตัวล่างก่อน ยังไงเรามีโล่เราก็ได้เปรียบครับในการหาจังหวะในการสู้นะ เรียบร้อยครับ ตัวข้างบนลงมาแล้ว ตัวสุดท้ายมันจะมีธนูเป็นอาวุธแล้วก็มีมีดด้วยนะ ผมว่าต้องป้องกันดีๆแล้วล่ะ โอ้โหหลบไม่พ้นครับ อืม โอ้ยนิดเดียวเกือบโดน โดนหลบทัน ตายยากมากเลยครับตัวนี้ โอ้โห โดนยิงเฉียดไปนะครับ โอเค จัดการไปได้แล้วก็ อ๋อหนูส่งสารตัวนี้ยังปลอดภัยดีนะ อ่า มีข่าวสารอะไรบ้าง อ๋อหนูตัวนี้ก็รู้นะครับว่าเราได้เป็นองค์ชายแล้ว เราเป็นพระราชาองค์ต่อไป โอ้มงกุฎอยู่กับ หนูตัวนี้ครับ
Reggie had his crown at last, but not his kingdom.
ถึงแม้ว่าเราจะได้เป็นพระราชาแล้วแต่ว่าอาณาจักรก็ไม่เหลือแล้วนะครับ พี่ของเราเข้ามา พี่ของเราก็เล่าให้ฟังว่าพวกกบมาโจมตี ประชาชนหมดเลย
Dennis had returned, but shamefaced.
แล้วเขาก็ทำหน้ารู้สึกผิดด้วยนะครับ
Drunk from drowning his sorrows in the village,
จากเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น
he couldn't hold back the frogs there,
บ้านเมืองก็พัง
or stop them taking their brother, the chef.
ยังไงแล้วเราต้องจัดการกบพวกนี้แล้วไล่กลับไปให้ได้นะครับ ทางซ้ายเหมือนจะไปไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคเดี๋ยวเราออกไปดูทางขวานะครับ งั้นเดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ครับ
Reggie had to get to Longtail Village to rescue his brother, and fast.
เดี๋ยวเราต้องไปตามหาพี่ เราอีกคนหนึ่งน่าจะเป็น
If he could fix the travel board,
ที่เมืองลองเทล
it'd show the quickest way.
เดี๋ยวเรา save ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ part ต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ